ใครหนอดีดซึงให้ข้าเจ้าซึมซ่าน สวงเอ๋ย ก่อนอ้ายปี้เกยดีดซึงสอนข้า เจ้าฮัก ต่างฮู้ใจ๋กั๋น ทุกวันประจักษ์ พะเยาป่าสักสลัก เสียงซึงยังตึงอุรา พะเยาฮ้อง
เซ้ย เซ้ย
เพราะฉะนั้นพะเยาฮ้องซึง เมืองน่านฮ้องปิ๊นเน่อ
ปิ๊น อ๋อ
ไปเอาปิ๊นมาดีด
เอาไปเอาปิ๊นมา
พิณ พอพาน สระอิ ณอเณร ของอีสานเขามีสามสาย น่านมีปิ๊นสี่สาย มีโดเรมี ซอน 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 ลา ซอน มีซอน ลา โดเล็ก ซอนลา ซอนโดปล่อย ซอนโดเรมี ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสะล้อ จ๊อยซอกับเสียงพิณ
เจียงใหม่
นี่คือนิทานสอนใจ ล่องแม่ปิง เป๋นเพลงตี้ผู้คนฮู้จักเมืองเหนือมากตี้สุด ในก๋านเข้าสู่หลักสูตรวิชาดนตรีเมืองเหนือตวย มีสะล้อ ในตู้นี่คือเครื่องสี สีสะล้อ ซอก็คือสดๆ คิดคำเจ้า ลงกลอนหื้อเป๋นเน่อ ให้ไปกดไลก์ในสตอรี่ ฉันจะดูดี ฉันจะรีเกอร์
โย่
เพราะฉะนั้นลงกลอนสด เพราะฉะนั้นถ้าเฮาจะหื้อกำลังใจ๋คนตี้อยู่ตังหน้าเฮาเนี่ย ต้องลงกลอนหื้อเป๋น ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋ใผตี้มาแอ่วน่าน ชีวิตสุขสำราญ ก๋านงานหื้อก้าวหน้า หื้ออยู่มีใจ๋ ไปตังใดก็มีโจคเน่อ ถูกเลขถูกหวยรางวัลตี้ 1 สักสองใบ
สาธุ
แต่แม่ถูกเด้อเนาะ เดินทางไปตังใดก็ปลอดภัยทุกแห่ง สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเน่อเจ้า คนน่านเมืองน่าน